ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราครับ ถ้าคุณเพิ่งเข้ามาชมเป็นครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามช่องไว้เลยนะครับ เพราะวันนี้เราจะพาทุกคนไปรีวิวรถรุ่นใหม่ที่น่าตื่นเต้นที่สุดของปีนี้ ดอดจ์ปี สองพันยี่สิบห้า สีขาวที่สวยงามคันนี้นี่ไม่ใช่แค่รถธรรมดาแต่มันคือประสบการณ์เต็มรูปแบบของพลัง ความสวยงามและนวัตกรรมและเราจะพาคุณชมทุกมุมแบบจัดเต็ม มาเริ่มกันที่สิ่งแรกที่สะดุดตาทุกคนก่อนเลย ดีไซน์ภายนอกดอดจ์ปี สองพันยี่สิบห้า สีขาวดูดุดันแต่ยังแฝงไปด้วยความหรูหรา ตัวถังออกแบบให้ดูกว้างแข็งแรงฝากระโปรงหน้าถูกออกแบบให้มีเส้นสายชัดเจน ให้ความรู้สึกพลังเต็มเปี่ยมไฟหน้าแบบเลดดีไซน์เพรียวบางพร้อมกับกระจังหน้าอันเป็นเอกลักษณ์ของดอดจ์ที่ตอนนี้ดูล้ำสมัยมากขึ้นแต่ยังคงความบึกบึนไว้ครบถ้วน ด้านข้างตัวรถมีเส้นสายที่เฉียบคม ไล่จากด้านหน้าสู่ด้านหลังช่วยเพิ่มความพลิ้วไหวและแอโรไดนามิก ตัวสีขาวที่ใช้กับรุ่นนี้ไม่ใช่แค่สีพื้นธรรมดา แต่เป็นสีขาวมุกที่สะท้อนแสงสวยงามยามแดดส่อง ให้ความรู้สึกหรูหราและมีระดับ ด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายแบบเลดคมกริบที่ลากยาวเต็มความกว้างให้ลุคที่ทันสมัยและทรงพลังกันชนท้ายดีไซน์ใหม่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพด้านอากาศพลศาสตร์ พร้อมปลายท่อไอเสียคู่ที่ดูกลมกลืนและบ่งบอกถึงพลังที่ซ่อนอยู่ลึกๆใต้ฝากระโปรงเสริมด้วยสปอยเลอร์หลังที่ดูสปอร์ตมากๆล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบ นิ้วก็ดูสวยงามลงตัวกับสีตัวถังดอดจ์คันนี้ผสมผสานความดุดันกับความล้ำได้อย่างลงตัว มาดูเรื่องสมรรถนะกันบ้างดอดจ์ปี สองพันยี่สิบห้า คันนี้ถูกออกแบบมาสำหรับคนที่รักความแรงใต้ฝากระโปรงคือเครื่องยนต์ เอช อี เอ็ม ไอ วี แปด ขนาด หกจุดสี่ ลิตรที่ให้กำลังมหาศาลถึง สี่ร้อยแปดสิบห้า แรงม้าและแรงบิดอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาเพียงประมาณ สี่จุดสาม วินาทีให้ความรู้สึกเหมือนขับรถสปอร์ตในร่างมัดกล้าม เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มทุกครั้งที่สตาร์ท และให้ความเร้าใจทุกครั้งที่เหยียบคันเร่ง หากคุณต้องการทางเลือกที่ประหยัดขึ้นยังมีรุ่นไฮบริดที่มาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตรผสานพลังกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมราว สามร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ซึ่งแม้จะประหยัดและปล่อยไอเสียน้อยลง แต่ก็ยังคงไว้ซึ่งอารมณ์ความเป็นดอดจ์ได้อย่างดีเยี่ยมระบบช่วงล่างแบบปรับอัตโนมัติช่วยให้ขับขี่นุ่มนวลในเมือง และเกาะถนนเมื่อเข้าโค้งบนทางด่วนดอดจ์คันนี้ขับขี่ได้สนุกแต่ก็สบายในเวลาเดียวกัน เมื่อเข้ามาด้านในห้องโดยสารจะรู้สึกถึงความพรีเมียมที่ยกระดับไปอีกขั้น เบาะหนังปรับไฟฟ้ามีทั้งระบบทำความร้อนและระบายอากาศ แถมยังใส่มาให้แม้แต่เบาะหลังแผงแดชบอร์ดเน้นผู้ขับขี่เป็นศูนย์กลาง มาพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วปรับเปลี่ยนข้อมูลได้ตามต้องการ ทั้งมาตรวัดสมรรถนะระบบนำทางและสถานะรถ จอกลางระบบสัมผัสขนาดใหญ่ถึง สิบสี่ นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรวมถึงระบบสั่งงานด้วยเสียงภายในรถ นอกจากนี้ยังมีระบบไฟสร้างบรรยากาศรอบห้องโดยสารที่เปลี่ยนสีได้ เพิ่มความหรูหราให้กับภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยโทนสีขาวสะอาดตา ผสมกับรายละเอียดขององค์การเย็บตะเข็บและวัสดุต่างๆ ได้อย่างลงตัว พื้นที่ภายในกว้างขวางโดยเฉพาะผู้โดยสารตอนหลังที่มีพื้นที่วางขากว้างขวาง พร้อมพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ซี Panoramic Sunroof ขนาดใหญ่ช่วยเปิดมุมมองให้โล่งและโปร่งยิ่งขึ้นดอดให้ความสำคัญกับความสะดวกสบายและไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้ได้ดีเยี่ยม ด้านความปลอดภัยก็จัดเต็มมีทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ ระบบช่วยเบรกฉุกเฉิน ระบบเตือนมุมอับสายตากล้องรอบคัน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน และระบบช่วยขับอัตโนมัติบนทางหลวง ที่ทำให้การเดินทางไกลปลอดภัยและสบายมากขึ้น สุดท้ายเรื่องราคาครับรุ่นพื้นฐานของดอดจ์ปี สองพันยี่สิบห้า เริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาท รุ่นเครื่องยนต์ วี แปด ราคาอยู่ที่ราว สอง ล้านบาท ส่วนรุ่นไฮบริดเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท หากเลือกแบบ Full Option เต็มระบบราคาสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสี่ ล้านบาท ดอดจ์ยังมาพร้อมการรับประกันเครื่องยนต์ ห้า ปี และบริการบำรุงรักษาฟรี สาม ปี สรุปเลยว่าดอดจ์ปี สองพันยี่สิบห้า สีขาวคันนี้ไม่ใช่แค่การอัปเดตดีไซน์ธรรมดา แต่มันคือการยกระดับใหม่ของดอดจ์อย่างแท้จริงทั้งด้านพลังเทคโนโลยีและความหรูหรา หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้ดอดจ์หรือกำลังมองหารถที่ขับสนุกสวยงามและใช้งานได้ทุกวันคันนี้คือคำตอบที่ควรเก็บไว้ในลิสต์ ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่าง และกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เราจะกลับมาอีกเร็วๆนี้กับรีวิวรถใหม่ๆอีกมากมาย แล้วเจอกันในคลิปหน้าขับขี่ปลอดภัย แล้วพบกันครับ